อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้อยู่กับผมชัยนครน่าน ร้านพระบ้านพระบูชา คลิปนี้เป็นคลิปเปิดแบ่งปัน พระสมเด็จทรงหนุมาน รุ่นพหูรมาน พระอาจารย์มหาต่อธรรมรังสีวัดแจ้งใน อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ ถือว่าเป็น สมเด็จทรงหนุมานรุ่นแรกของวัดแจ้งในนะครับ หรือถ้าเราเรียกสั้นๆก็เป็น สมเด็จพระหุรมาน เรียกกันแบบสั้นๆนะ สมเด็จพระหุรมานของวัดแจ้งในรุ่นแรก หลวงปู่มหาศิลาปลุกเสกให้2วาระใหญ่นะครับ รุ่นนี้ และก็อาจารย์เอกอุปลุกเสกด้วยนะครับ อาจารย์เอกอุก็เป็นอาจารย์สายฆราวาสนะครับ รุ่นแรกๆเลยนะครับ ของหลวงปู่มหาศิลา ท่านเองก็คัดลอกลายมือหลวงปู่ศิลาลงในองค์พระให้ด้วยนะครับ รุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเก็บ เป็นสมเด็จพระหุรมานรุ่นแรกของวัดแจ้งในนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดลังเพื่อคละเนื้อกันเลย อันนี้จะเป็นรายการแจกทานจะมีอยู่ทั้งหมด5องค์นะครับ หรือว่าแจกในพิธี ผมจะแถมให้สำหรับลูกค้าที่บูชา5ลุ้นขึ้นไปนะครับ จะได้5ท่านแรกนะ เพราะว่ามีอยู่แค่5องค์ ถ้าลูกค้า ท่านที่6บูชา5ลุ้น ผมจะแถมพระรุ่นอื่นไปให้แล้วกันเนาะ5ท่านแรกนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ เป็นรายการแจกทานหรือว่าแจกในพิธีนะครับ จะมีอยู่แค่5องค์ เดี๋ยวเรามาเปิดลังกันเลยนะครับ ปลุกเสกถึง10วาระนะ รุ่นนี้ พระอาจารย์ต้อมพระอาจารย์สุริยันก็ปลุกเสกด้วยนะครับ รุ่นนี้ หลายเกจิมากนะครับ อันนี้ใบรายการ ลังลุ้นโชค ใน1ลังน่ะ มีจำนวน100ลุ้นนะครับหมายความว่าคนที่บูชา5ลุ้นน่ะจะได้ไม่ซ้ำกันเลยนะครับ1ลังมี100ลุ้น ได้ลุ้น100รายการจัดสร้างแค่69ลัง 6,900 องค์ แล้วจะมีแถมยกลังอยู่4องค์นะครับ เดี๋ยวหาแถมยกลังก่อน แถมยกลังนะครับ มีอยู่4องค์ หมายเลข1 2 3 4หมายเลข1มีคนจองแล้วนะครับผมเอาออกเลยนะครับ ส่วนหมายเลข2 3 4อีก3องค์เนี่ยหมายเลข2 3 4เดี๋ยวผมจะเปิดให้ชมตอนท้ายคลิปนะครับ2 3 4ไปดูรายละเอียดตอนท้ายคลิปนะ เปิดอยู่ที่องค์ละ400เท่ากันนะ2 3 4แต่ว่ารายละเอียดไปชมท้ายคลิปแล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็น แถมยกลังพิเศษอยู่แล้วนะครับถ้าคนที่เคยบูชานะครับ จะรู้อันนี้เป็นกล่องกำมะหยี่สีน้ำเงิน เปิดให้บูชาองค์ละ500บาทนะครับใครต้องการมีแค่องค์เดียวนะ แถมยกลังพิเศษ500บาทนะครับ1องค์ แบบนี้นะครับ กล่องกำมะหยี่สีน้ำเงิน ถ้าใครต้องการบูชานะครับมีแค่องค์เดียว500บาท เดี๋ยวเราจะมาเทลัง เพื่อคละเนื้อกันนะครับ เราเปิดให้บูชาอยู่ที่ลุ้นละ250บาทนะครับ บูชา3ลุ้นคิด700 บาท ถ้าใครบูชา5ลุ้นคิดอยู่ที่ 1,000 บาท จะส่งฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะสมมติคนบูชา5ลุ้น 1,000 บาท ก็จ่ายปลายทาง 1,000 บาทได้เลย บูชา1ลุ้น250 บาทก็จ่ายปลายทาง250 บาทได้เลยนะครับ บูชา3ลุ้น700 บาทก็จ่ายปลายทาง700 บาทได้เลยนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มค่าส่งฟรีนะครับ ถ้าใครสะดวกโอนนะก็โอนก่อนได้ไม่มีปัญหานะครับแล้วแต่ สะดวกปลายทางสะดวกโอนนะครับบางคนไม่สะดวกปลายทาง ให้คนอื่นเขารับของให้ก็โอนก่อน เดี๋ยวเราจะสุ่มให้ชมจำนวน2ลุ้นนะ เป็นตัวอย่าง เดี๋ยวเลือก รุ่นนี้ จำนวน2ลุ้นนะครับ ให้ชมเป็นตัวอย่าง2ลุ้น เปิดมาสวยเลยนะครับ รายการที่38เดี๋ยวจะให้ชมตอนท้ายคลิปอีกทีนะรายละเอียดสวยมาก อีกหนึ่งลุ้น ลุ้นไหนดีครับหนึ่งลุ้น ลุ้นนี้แล้วกันนะ ให้ชม2ลุ้นเป็นตัวอย่าง สมเด็จพระหุรมาน สวยมากนะครับรายการที่26เดี๋ยวจะให้ชมตอนท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตติดเบอร์ก่อนนะครับ ติดเบอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่หมายเลข1จนถึง100นะครับ เลข1จนถึง100ลูกค้าที่เลือกหมายเลขเอาไว้ผมก็จะส่งให้ตามหมายเลขที่เลือกเลยนะครับ ส่วนลูกค้าที่ไม่ได้เลือกหมายเลข ผมจะจับสุ่มให้เลยนะครับ หมายเลข1จนถึง100นะครับ เขาใส่มา1ลังมา105ลุ้นนะคะ อีก3ลุ้นเดี๋ยวจะแกะ ให้ชมตอนท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ เราแกะไป2ลุ้นแล้ว รวมใน1ลังนะมี105ลุ้น เราแกะไป2ลุ้นละเดี๋ยวจะแกะเพิ่มอีก3ลุ้นให้ชมตอนท้ายคลิปนะครับ ส่วนหมายเลข1ถึง100ติดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายการที่เราสุ่มมา2รุ่นแรกกันก่อนนะครับเป็นรายการที่38เนื้อมะการิดเพชร พระนารายณ์ตะกรุดทองทิพย์7ดอกป้ายรวยทองคู่ ฝังหมุดณคู่ สวยงามมากนะครับ เป็นเนื้อมะการิดเพชร พระนารายณ์ ตะกรุดเป็นตะกรุดทองทิพย์7ดอกนะครับอยู่ข้างหน้า5ข้างหลัง2ป้ายเป็นป้ายรวยทองคู่ ฝังหมุดนะ หมุดนะคู่นะข้างบน สวยงามแบบนี้เลยนะครับ ปกติรายการลุ้นเราเปิดกันอยู่ที่ลุ้นละ250บาท เอา3ลุ้น700บาท ถ้าเอา5ลุ้นคิด 1,000 บาทนะครับ อันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ตะกรุด ทองทิพย์อีก2ดอกอยู่ด้านหลังนะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ ด้านข้าง ขอบบน เลขโค้ด19ต่อโค้ดพิเศษนะครับโค้ด19ถ้าแกะแล้วราคาก็จะแพงขึ้นนะครับ ถ้ายังไม่แกะลุ้นลุ้นละ250บาท สำหรับองค์นี้ ลุ้นนี้นะครับเปิดอยู่ที่400บาทนะครับ ถ้าแกะลุ้นแล้วจะแพงนะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้400บาทนะครับถ้าใครอยากได้ องค์ตัวอย่างที่แกะมานะครับ อีกหนึ่งลุ้น ที่แกะมาเป็นรายการที่26เนื้อ หนุมานอวตารมหาเทพตะกรุดทอง6ดอก ป้ายรวยทองคู่ฝังหมุดณ4สวยงามมากนะครับ เนื้อหนุมานอวตารมหาเทพ หรือเราเรียกกันง่ายๆสมเด็จพระหุรมานนะครับ สมเด็จพระหุรมานวัดแจ้งในรุ่นแรก สวยงามมาก เป็นเนื้อหนุมานอวตารมหาเทพตะกรุดทอง6ดอก มีตะกรุดทองอยู่6ดอกนะครับ ป้ายรวยคู่ฝังหมุดนะอยู่4มุมนะครับ สวยงามมาก อันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง ขอบบน ขอบล่าง เลขโค้ด15เป็นโค้ดพิเศษเลขโค้ด15นะครับ องค์นี้บูชา400 บาทนะครับ องค์นี้400 บาท ถ้าใครอยากได้องค์ตัวอย่างนะครับ องค์ละ400 บาท องค์นี้ สวยมากนะครับ รายการแถมยกลังองค์ที่2แถมยกลังองค์ที่2จะเป็นเนื้อก้นครกทูโทนขาวตะกรุดเงิน3ดอกฝังเพชร เป็นเนื้อก้นครกนะครับทูโทนขาว ตะกรุดเงิน3ดอกฝังเพชรตรงหน้าอกนะครับ สวยงามมากนะครับ อันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง ขอบบน ขอบล่าง เลขโค้ด12โค้ดพิเศษนะครับ12เป็นรายการแถมยกลังองค์ที่2นะครับ เลขโค้ด12บูชาองค์ละ400 บาท แถมยกลังองค์ที่3แถมยกลังองค์ที่3ก็เป็นเนื้อก้นครกทูโทนแดงตะกรุดทองแดง3ดอกฝังเพชร เป็นเนื้อก้นครกทูโทนแดง ตะกรุดทองแดง3ดอกฝังเพชร สวยงามแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง ขอบบน ขอบล่างโค้ดพิเศษ27เลขโค้ด27องค์ที่3นะครับแถมยกลังองค์ที่3บูชาองค์ละ400 บาท แถมยกลังองค์ที่4เนื้อก้นครกทูโทนน้ำเงินตะกรุด3กษัตริย์ฝังเพชร เป็นเนื้อก้นครกทูโทนน้ำเงินนะครับ ตะกรุด3กษัตริย์ฝังเพชร อันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง ขอบบน ขอบล่างโค้ดพิเศษ16แถมยกลังองค์ที่4นะครับโค้ดพิเศษ16สวยงามแบบนี้เลย บูชาองค์ละ400 บาทสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ สมเด็จพระหูรมานรุ่นแรก อันนี้ที่เราเปิดเพิ่มนะครับอีก3รุ่นนะครับ เดี๋ยวดูองค์แรก เป็นเนื้อตรีเพชรณงงงวยตะกรุดทอง6ดอก ฝังแผ่นทอง ฝังเพชรฝังหมุดนะ หลังโรยผงอิฐโบสถ์มหาอุด300 ปี สวยมากนะครับองค์นี้ เป็นเนื้อตรีเพชรณงงงวย ตะกรุดทอง6ดอก ฝังแผ่นทอง แผ่นทองนะครับ ตรงนี้นะ แผ่นทอง ตะกรุดทอง6ดอก รอบข้าง ฝังหมุดนะ หมุดนะมี2นะครับ แล้วก็ฝังเพชร ฝังเพชรอยู่ตรงหน้าอก อันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นหลังโรยผงอิฐโบสถ์มหาอุด300ปี ตรงนี้นะครับ สวยงาม ด้านข้าง ขอบบน ขอบล่างเลขโค้ดพิเศษ12นะครับ เลขโค้ดพิเศษ12องค์นี้บูชาอยู่ที่องค์ละ500บาท500บาทนะครับ ถ้าใครอยากได้องค์นี้500บาท องค์นี้นะครับ หุ้มแผ่นทองคำเปลวแท้ สมเด็จพระหูรมานรุ่นแรกวัดแจ้งใน หุ้มแผ่นทองคำเปลวแท้นะครับทั้งองค์เลย ด้านหน้า สวยงามมาก ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง ขอบบน ขอบล่าง เลขโค้ด18เป็นโค้ดพิเศษ เลขโค้ด18องค์นี้นะครับ บูชาองค์ละ500บาทนะครับ ถ้าใครต้องการนะครับ500บาท องค์นี้เป็นพระหุรมานเผากรุงลงกากำไลทองคำคู่ ตะกรุดทอง5ดอกฝังก้อนทองฝังหมุดนะ หลังฝังพลอยเสก สวยมาก พระหุรมานเผากรุงลงกา กำไลเป็นกำไลทองคำคู่ ตะกรุดทอง5ดอก มีตะกรุดทองอยู่5ดอกนะครับ ฝังก้อนทองตรงหน้าอก แล้วก็ฝังหมุดนะ อันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังฝังพลอยเสก สวยงามมาก ด้านข้าง ขอบบน ขอบล่าง เลขโค้ด 10 โค้ดพิเศษ เลขโค้ด 10 เลขโค้ด 10 นะครับ บูชาองค์ละ 500 บาทนะครับ ใครต้องการองค์นี้นะครับ 500 บาท สวยมาก ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ 0942394924 0942394924 หรือว่า Line ID เป็น Line @pbpb4289 @pbpb4289 ถ้าใครแอด Line แอดไม่เป็นให้สแกน QR Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน QR Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ Line แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง Line แอดได้เลยง่ายนิดเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ